พร้อมแล้วก็ไปสิครับ พร้อมแล้วก็ไปสิครับ ปีฮอต โอ้โห COC อีกแล้ว 70,000โอ้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online4 นะครับ กับกิจกรรมใหม่นะครับผมนั่นก็คือ EBS in Action นะครับ เราจะมาเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมอยากจะลุ้นแค่ 7,000 บาทก่อนแล้วกันเนาะผมขอลุ้น 7,000 ก่อน
Okay.
เอาไป 7,000 บาทก่อนนะ เรามาลุ้น EBS กันดีกว่า มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร นี่แล้วก็ฝากโปรโมทเสื้อด้วย อ่ะ เสื้อนะครับ นี่ Richie Co นะครับ ลายใหม่ นี่ครับ Richie Co นะ ฝากด้วยนะครับผมใครยังไม่มีก็หาซื้อมาใส่ได้นะครับผมผ้านุ่มมากบอกเลยนะครับ ตัวละ 490 บาทนะครับผมก็โปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยนะครับผม 2 ตัว 2 ตัวก็ 899 บาทนะครับ สามารถ add ไลน์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ EBS in Action นะครับผมเดี๋ยวผมอยากจะถามคนดูด้วยเหมือนกันว่า ผมจะเลือกรางวัลไหนดีฮะ เอา 5 ดาวหรือ 3 ดาว 5 ดาวคุ้มกว่าใช่ไหม5 ดาวบวก 8 ดีสุดครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอเอาลอง 3 ดาวก่อนใบหนึ่งแล้วก็ 5 ดาวใบหนึ่ง นะตามนี้เลยไปทีละ 200 เลยแล้วกันเนาะ ไม่รอช้า 7 ใบได้เลย ได้ลุ้นไอคอนมาด้วย ได้ 1000M ด้วย โอเค กดทีเดียวได้เลยนะ 3 ดาวเอามาลุ้น 5 ดาวไหมรูปแบบที่ 2 7 ใบเหมือนกันอ่ะ7
Okay.
ใบเหมือนกัน มันก็มาเหมือนกันนะ เอ้ย ได้ลุ้นบวก 8 ด้วย ได้ลุ้นบวก 8 ใบหนึ่งด้วย เอ้ย ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า <laughs> ไป200ฮะ6 ใบ อันนี้พี่เปิดคุ้มนะ ปกติ 200 กูออก 3-4 อันเองอ๋อ จากที่ดูมาเปิด 5 ดาวบวก 8 ได้ลุ้นกว่าครับ 5 ดาวบวก 8 ได้ลุ้นกว่า โอเค เดี๋ยวเราเปิดค้างไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดต่อ วันนี้จัดไป 7,000 ก่อน รับมา ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ ยังโอเคอยู่นะ สวัสดีครับทุกคน คุ้มมาก มาดูกันว่า 7,000 จะได้เท่าไหร่นะครับผม มาบูไฮฟิลิปปินส์แฟนด้วยนะครับผมตอนนี้มีอยู่ 55,000 นะ 55,000 จะได้เท่าไหร่นะฮะ ได้มาประมาณ 20,000 25,000 แล้วเนี่ย อันนี้แค่ 7,000 นะครับ ได้มา 25,000 โอเค มา โอ้โห เปิดไล่เกลือก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิดไล่เกลือก่อน 7 ใบ ลุ้นการ์ด EBS ต้องบอกก่อนเลยว่าคลาส EBS เนี่ยตัวโกงเยอะมาก ตัวดีเยอะมากนะครับ พอเลต้าบวก 5 เฉยๆนะ เฉยๆนะปอเลต้านี่มีลุ้นไอคอนด้วย แล้วก็มีลุ้นบวก 5 แน่นอนนะครับ แล้วก็มีดาร์ฟ30 เปิดดาร์ฟ30ก่อนเลย ดูซิว่าผมจะได้ใคร ขอ stat 105หน่อย วิ่งมาแล้วครับ กองหลังแน่เลยทรงนี้ อิตาลี นี่ไง ชัวร์ คานาวาโล่ 104 โอเคอยู่
Okay.
ลุ้นบวก 6 หน่อย บวก 6 EBS หน่อย เดี๋ยวเรามาลุ้นบวก 6 EBS บ้าง ไปแล้วครับ โอ้โห กุเย่ ไปลุ้นบวก6ไปเรื่อยๆ ขอ EBS บวก6มาหน่อย Hi hello คิดถึงชิโร่ด้วยค่ะ ชิโร่สบายดีมากครับ เอเดนเชโก้บวก6ไหมครับ โอ้โหบวก5เหลือลุ้นบวก6อีก3ใบ เดี๋ยววันนี้เรามีลุ้นบวก8นะครับ3ใบด้วยกัน แล้วก็มีลุ้นไอคอนใบหนึ่ง รัวๆกันไป คาร์ลอสเตเวสบวก6ไหมฮะ บวก 6ครับ
Okay.
stat 101เอง1เอ้ยลุ้นบวก8 4ใบไม่ใช่3ใบ ลุ้นบวก8 4ใบเลยครับ แต่ผมขอเปิดลุ้นพวกลุ้นบวก6ก่อนนะฮะ จากที่ได้จากการเปิดการ์ดนะครับ มาดู โอ้โห EBS ไม่ออกครับ เป็น LH มาครับ สเปนครับ สเปนใครฮะ ใครไม่ได้อ่านชื่อไม่ออกแต่บวก6 stat ดีอยู่นะ ราคาก็ดี มีการ์ดอะไรน่าลุ้นอีกไหม เอามาการ์ดลุ้นนี้เลยบวก5ได้บวก5แน่นอนแต่ขอเป็น EBS มาหน่อย โอ้โห ไม่ใช่ครับ เป็น UCL ฮะ 20 UCL โมซาร่าบวก5โคตรถูกครับ โมซาร่าบวก5ไปลุ้น EBS บ้าง 98 บวก แข่งกับอาจารย์ไวอีกรอบ เฮ้ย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  เบนเซม่า stat เท่าไหร่ครับ โอ้โห 98
Oh, hell no!
โอ้โห ราคา 10 ล้านเอง เดี๋ยวมีลุ้นบวก8อีกนะ มาลุ้นดาฟ50 กันดีกว่า EBS ดาฟ50ตอนเล่น GTA ประเทศอะไร GTA Town ครับ ปูโย
Okay.
104 ดาฟ50 ก็ถือว่าพอได้ เอามาดูดาฟ50บวก3บ้างดีกว่า ดาฟ50บวก3ขอเจ๋งๆมาหน่อย ทรงนี้ลูกากูแน่นอน ลูกากู ป้าบวก3โอ้ย
Okay.
ช่วงนี้พี่เต๋ามือทองเกินโอ้สวัสดีครับพี่เกมขอบสนามสวัสดีครับเกมเองเปิดหรือยังฮะ พี่เกมเปิดยังครับ ช่วงนี้มือทองเกิน ฝากไปติดตามพี่เกมเองด้วยนะพี่เกมเองเขาเพิ่งตีตอเลสไอคอนบวก5ติดก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เกมด้วยนะครับที่ ได้ใช้สักทีนะฮะตอเลสไอคอนนะ <laughs> โอเคมา เปิด4ใบเลยแล้วกันขอ EBS บวก5มาหน่อย EBS โอ้ย LH นี่ดีสุดแล้วใช่ไหม โรนัลดินโญ่ 1,600M ครับนี่คือดีที่สุดแล้วนะฮะผมหวังว่าจะเป็น EBS แต่ EBS ไม่ออกได้เลวานดอฟสกี้มาแต่ว่า ก็ราคาไม่แพงมากเอามาลุ้น 98 บวกบ้างฮะขอเป็น EBS มาหน่อย stat 98 บวก 5 โอ้โห เบนเซม่าอีกแล้วเหรอ ตัวเดิมเลย เมื่อกี้ก็ได้เบนเซม่านี่ได้เบนเซม่าอีกแล้วแต่ว่าเก่งขึ้นมาหน่อย 1000M เดี๋ยวขายครับ92 90 บวกแล้วก็ นั่นแหละ อันนี้ยังไม่ได้การ์ดทีเด็ดออกมาเลยนะ เด็ดๆยังไม่ออกเลยนะแบบ 10,000 M 20,000 M อะไรเงี้ยยังไม่ออกเลยปีเก้มาครับ
Oh, hell no!
230 ล้านครับปีเก้ ผมขอลุ้นไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะดาบ100บวก5นะ มาครับมาลุ้นกันดีกว่าตัวนี้ EBS เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อน ขอกินกาแฟก่อน พร้อมนะครับ ไป ดาบ100บวก5เบอร์20ฝรั่งเศส เทเซเก้เหรอ อุ้ย108 8,000 M ดีไหมฮะ108 8,000 M ก็ stat ก็ประมาณ100ยังไม่สุดอ่ะตัวนี้ยังไม่สุดอ่ะ ยังไม่สุดนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นดาบ50ดีกว่า ดาบ50ขอลุ้นหน่อยขอเด็ดๆมาหน่อย เทอรี่องรีก็ได้มา ดาบ50ครับบวก7เบลเยียมเควินเดอบรอยครับแต่เดอบรอยก็ไม่สุดนี่หว่า โอ้ย 20,000 M เควินเดอบรอยมาแล้วครับ CAM ตัวนี้ ผมไม่เคยเล่นเดอบรอยมาก่อนเลยนะ สังเกตดูนะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยใช้เควินเดอบรอยเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะปีนี้ CAM เควินเดอบรอยเดี๋ยวผม เพราะว่าได้บวก5แล้วเราไม่ต้องบวก 20,000 M อุ้ยไอคอนออกอ่ะไอคอนออกไอคอนออกเฉย ใครวะ เจมี่คาเลเกอร์ 2,000 M <laughs> ไอคอนออกมาเฉยเอามา เดี๋ยวเรามาลุ้นบวก8กันบ้างดีกว่า ใบแรก ลุ้นบวก8นะครับ EBS บวก8มานี่ฮาเลยนะ stat 90 บวกครับ OBOE มาครับ ยูเครน บวก7โอ้โหโคโนพายันกา โอ้นี่ก็ถ่ายบวก7นะเนี่ยผมขอไปลุ้นบวก8ใบนี้ก่อนดีกว่า stat 92 บวกเอาแบบน้อยๆก่อน นะ โอเค ไปครับใบแรก ใบแรกมาแล้วครับมาแน่นอนบวก8แต่ขอแค่ปีฮอตโอ้น้อยฮอต COC ครับผู้รักษาประตู ใครเอ่ย จอร์แดนพิงฟอร์ด 20,000 M 20,000 M stat 111เอาดิ ใครอยากได้ตั้งเลย ใครอยากได้ตั้งไปเลยครับ <laughs> เฮ้ย แต่ถือว่าไม่แย่นะ stat 111อ่ะ stat 111นี่ถือว่าไม่แย่เลยนะครับนี่ถือว่าแบบ ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ แย่อยู่ประมาณนี้นะดีอยู่นี่ ประมาณเนี้ยครับ ค่อนข้างดีเลยโอเค ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะฮะขอกำลังใจหน่อยได้ไหมฮะ นะครับกำลังใจนั่นก็คือนะครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับผมก็ ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับผมนี่ครับ HYL นะครับผม Collagen Mask นะครับผมใครอยากหน้าขาวใสนะฮะก็ซื้อมาตัวนี้ได้นะครับผมราคาเพียง49 บาทเท่านั้นเองนะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับหรือว่า Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมแล้วก็ฝากอุดหนุนเสื้อนะครับตัวนี้ด้วยนะฮะ Richie & Co นะครับฝากอุดหนุนเสื้อด้วยนะฮะมีทั้งสีขาวสีดำเลยนะครับที่ Line แอดนี้เลยครับ Double Tree นะครับผมนะฮะแล้วก็ Double Tree ด้วยนะครับโฟมล้างหน้าครีมกันแดดนะครับขึ้นให้ตรงนี้นะฮะฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากสั่งซื้อกันด้วยนะฮะ โอเคไปใบต่อไปนะฮะอันนี้มาแน่นอนบวก8นะครับ ไปแล้วครับ ปีฮอตมาปีฮอตครับกองหน้าเบอร์9ใคร ล็อบบี้ฟาวเลอร์โอ้โห ฟาวเลอร์ ฟาวเลอร์ออกอ่ะเด็กหงมา เด็กหงมา ไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวเนี้ย ตัวที่แล้วยังสุดกว่า ขายออกอยู่นะ โอเคโอเค เดี๋ยวผมมาขอลุ้นใบนี้ก่อน นี่ทีเด็ดมันอยู่ใบนี้ LH BOE BTR MC 20 EBS เนี่ย
Wow.
ขอให้เป็นบวก8เถอะนะ EBS ออกยากขอ LH หรือว่า BOE บวก8ก็ได้ ขอ stat ดีๆ นะครับ เดี๋ยวผมรอสูตรแป๊บหนึ่ง สูตรนี้ ต้องมานะครับ รอข้างหลังขึ้น fifa.com แล้วก็กดครับ fifa.com แล้วก็กดครับผม อุ้ย ปีร้าย MC บวก8ไหม โอ้เบอร์เยอะจังวะ ฟิชเชอร์ stat ดีแต่ไม่แพง เออ ใช่ โอ้เครียดเลย นี่คือการ์ดที่ดีที่สุดตอนนี้คือพิกฟอร์ดนะ เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ GM ใบนี้ต้อง2ผมขอ 25,000 25,000 ล้านขึ้นน่ะ 25,000 ล้านล้านน่ะผมขอ 25,000 ล้านล้านได้ไหมพร้อมแล้วก็ไปสิครับ พร้อมแล้วก็ไปสิครับ ปีฮอต โอ้โห COC อีกแล้ว ฟันไดเหรอเวอร์จิลฟันไดเหรอ ฟันไดบวก8 75,000ตี 75,000เวอร์จิลฟันได โอ้ เอาดี เอาดี เฮ้ย ของดีมันออกตอนท้ายจริงๆอ่ะ โอ้โห ดื่มเลย ดื่มกาแฟโชว์เลย ปีนี้อย่างโหด คุ้มจัด คุ้มเฉย ไอ้ สวยพี่สวย ไอ้ยะ เวอร์จิลฟานไดนะครับ แต่ปีนี้ก็ถือว่าลด stat ได้ดีนะ ใช้ได้ เดี๋ยวผมจัดแน่นอน เดี๋ยวผมลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มือทองครับผม เต๋ามือทองครับ